มาไล่นี่คือจะไล่ด้านบนนะ
สวัสดีค่ะ
ด้านบนรวมไปถึงการตัดหน้าม้าด้วยนะ แต่เที่ยวนี้อาจารย์จะเอาม้าเต๋อเลยนะ
นี่เลย
เอาม้าเต๋อให้สั้นเลยเออ
ตอนนี้เป็นน้ำหนัก
และอาจารย์ก็จะไม่ไล่ระดับนะ จะทำเลย จะทำเลย การกันหน้าผากคือให้เริ่มต้นจาก
ตรงกลาง
ตรงกลาง
ตรงกลางไม่ใช่ เออ
คราวนี้การตัดด้านบนเนี่ยบางคนก็จะเห็นในลักษณะแบบว่าอ่ะถ้าเห็นงานฝรั่งก็จะเป็นลักษณะของก้มหัวนิดนึงต่ำลงได้ปะย่อตัวลงนิดนึง
ย่อตัว
อ่าโอเค บางคน เอามีคนดูเก้าคนนะถ้าเห็นในคลิปฝรั่งก็จะเป็นประมาณนี้ แบ่งช่องกลางก่อน ช่องกลาง แบบนี้ แบบนี้เนาะ แล้วก็ตัดด้านข้าง ทำเป็นไกด์ไลน์ก่อน ทำให้มีอะไร ตัดช่องกลางนะ และคราวนี้ก็หวีไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็เริ่มจาก ด้านหลังมา เห็น guideline นี้ไหมที่เราตัดไปช่อกลางเห็นไหม
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ไม่เห็น แถวที่หนึ่งก็เห็นไหมเชื่อมต่อกัน กรีดนิ้วสวยๆใส่ถุงมือเท่ๆหนีบขึ้นมายกขึ้นตัดเชื่อมต่อเข้าตรงกลาง
ดูมีอะไร
แบบนี้ ช่อต่อไปปึ๊บ เชื่อมต่อไหมตรง guideline ที่ตัดไว้ก่อนหน้านี้ แบ่งไปทีละ section ดูมีอะไร วางนิ้วมือสวยๆใส่ถุงมือนิดนึง
ใส่ลีลา
อืม
หนีบนิ้วเองจะขำชิบหาย เห็นไหมล่ะเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรเข้าใจยัง อืม
แต่ใส่ลูกเล่นเข้าไปให้มันดูเหมือน
ให้มันดูแพงไง
มืออาชีพเลิศ
ใช่มันทำได้หมดแหละนักเรียนแต่ว่า มันมาจากพื้นฐานไหมล่ะ
ใช่
มันก็มาจากพื้นฐานทั้งหมดนั่นแหละแต่สิ่งที่พวกคุณคือ พวกคุณไปมองแบบนี้ไง พอคุณมองแบบนี้คุณก็เฮ้ยทำไมเขาจะแบ่งอย่างนี้วะทำไมต้องแบ่งอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่
แต่พอคุณถูกสอนมาว่าให้เริ่มต้นจากตรงกลางขยับไปซ้ายไปขวานู่นนี่นั่นพออาจารย์ทำให้ดูแบบนี้รู้สึกว่า
ตรงเหมือนกัน
มันก็เหมือนกับที่เราเรียนมาเพราะเรามีเบสิกพื้นฐานมาแล้วเข้าใจความหมายไหมล่ะ ถามว่า อาจารย์จะเรียกอย่างนี้ว่าเป็นการตัดซอยด้านบนแบบ advance ได้ไหม
ได้
แต่ในความเป็นจริงคือมาตรฐานเพราะว่าที่สอนกัน หลังจากนั้นก็แบ่งช่อกลางมาฝั่งนี้ ช่อแรกเหมือนเดิม ช่อกลางที่ตัดไว้อยู่นี่ถูกไหมก็ขยับไปซ้ายต่อ แล้วก็ซ้ายมันเหมือนต้นกับการเริ่มต้นจากตรงกลางแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายไหม
ฐานคือ
เหมือนกัน
กลาง
คือเหมือนกันไงประเด็นคือเหมือนกันเข้าใจไหมล่ะเห็นป่ะ
นี่เหมือนกัน
เออเหมือนกันไหมล่ะ
เหมือนกัน
ทำไมถึงเข้าใจว่าเหมือนกัน
ก็ยังไงก็ต้องเอาฐานตรงช่อกลางเป็นหลัก
มันเพราะมันเหมือนกันนั่นแหละ
อืมครับครับ ทิศทางเดียวกัน
มันเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่า กอไก่เขียนอย่างนี้ แต่อยากจะให้กอไก่สวยก็ต้องหาอุปกรณ์มาทำให้มันสวยขึ้น แต่ก็ต้องเขียนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมุมนิดหน่อย
จานวันไหนนะเจอโมฮอคจานไลฟ์
ไปหาดูเองส้นตีน ช่อง YouTube ปรากฏหรือยังอ่ะ
ข้องใจตั้งนานแล้วเนี่ย
เอ้าหนูเข้าไปดูอยู่นะ
อ่ะนี่คือการตัดด้านบน คราวนี้เราไปเช็ค สวัสดีครับ ด่าผมที ผมอุตส่าห์เป็นแฟนคลับอาจารย์ชอบอาจารย์ด่า
มาเรียนสิ
มึงจะให้ด่าอะไรเลยส้นตีนเนอะ
มาเรียนสิ
เออ เห็นมีคนปากจัดไปได้ รู้สึกว่า รู้สึกว่าโอเคไหม เริ่มโอเคนะ
อืม
สีผมสวยเนาะ นกแก้วกู
โอ้
อ่ะ คราวนี้มาตรงเนี้ยที่เราตัดหน้าม้า
เฮ้ยแต่ผอมไหมผอมลงไหม
แล้วเราตัดซอยเนี้ย นักเรียนดูมุมนี้นะ มุมนี้ช่วงระหว่าง
อ่า
ช่วงตรงนี้เนี่ยช่วงบริเวณนี้ เห็นไหม สามเหลี่ยมที่จะต้องตัด อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสามเหลี่ยมนั่นแสดงว่ามันไม่เชื่อมต่อกัน ขอได้หน่อย มาหมาสวยมาก
เออคือ
กูละเงิดคนเลย
เวลาอาจารย์สอนเสร็จอาจารย์จะเอาไปลงใน YouTube หมด
นั่งรับ
ยาวคู่กับสั้นหนาคู่กับบางในความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มีความ
หนา
มัน
เออสั้นหนาได้ไหมยาวหนาได้ไหมเออ ไอ้ที่ไอ้ที่เราเห็นเห็นกันนะ ที่เราเห็นเห็นกันนะ
อ่าฮะ
อ๋อไม่ได้
กูไม่ทำอะไรเลย
มันได้ตัดนิดนึง
แค่ตั้งใช่ปะ
ก็ปาดลงมาใช่ไหมฮะ
กูกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่ได้ตัดนะ
ไม่ไม่ทำ
ถ้าตัดถ้าตัดเลย
มันก็กินผมก็ถ้าไกลกลมๆมันก็ได้มันก็ได้แค่นั้นมันก็ได้เป็นเป็นลีลาเข้าใจไหมล่ะ
อือฮึ
เข้าใจยังเออ ก็ซอยบางนิดนึง อ่ะถ้าไม่ซอยบาง ให้มีอะไร
ไว้
ได้ไหมได้หมดเลยได้หมดเลย
ใช้ฟันปลาง่ายว่ะ
ขอดูด้านหลังได้ไหมครับไว้เป็นแนวทางด้านหลังไม่สวยเจ
อืม
ด้านหลังเกิดจากคลื่นเกิดจากอะไรนะแค่สักหนักนี่ไหมอ่า ถึงได้บอกแล้วงานเฟดต้องดูกระโหลกศีรษะเป็นหลักให้รู้วิธีการให้รู้วิธีการทำพอ
เมื่อกี้ลูกค้ายิ้มทำไม ยักคิ้วใส่กล้องด้วย
นะ
ขยันฟ้องจริง
ขยันฟ้อง
ร้ายนะเนี่ย
อยากคิวให้พี่เจ
อ๋อ
มีเคด้วยวะ
ถ้ากระโหลกหัวพี่เจก็สวยนะหัวพี่เจอะ
ดูครับ ตามตรงไหน
เวลาตัดผมอะสังเกตด้วยว่าผมตกมาที่หน้าไหม บางที
อืม
กองเต็มเลยมึงยังไปเรื่อยยังตัดไปเรื่อยผม ที่คิ้วที่แมสไม่คิดจะตัดกันเลยเหรอ มันต้องดูด้วย ใกล้จบงานก็ต้องยิ่งเช็คให้มันละเอียด
มันไม่
การเช็คงานให้ละเอียดใช้เทคนิคอะไรมาใช้
กันมอง
การตอบดีดีตอบกันเก่ง ตอบกันถูก
เป๊ะ
ตอนเช้า
ตอบกันโอ้โห
ทฤษฎีแน่น
ใช่
ทำไมมันจะไปยากอะไรก็มองไปที่เนื้องานเราเห็นอะไรเราก็ทำตรงนั้น เพราะทุกคนมันเป็นหมดไง อ่ะคราวนี้พูดถึงหวีผม พูดถึงหวีผมนะ ก็หมดลง ซี่หวีธรรมดา ได้แบบนี้ ซี่หวีที่ห่างหน่อยก็ได้แบบนี้ เอาเท่หน่อยก็สลับกันไป เอาเอาใหม่ธรรมดาใหม่ มึงเชื่อไหมว่ามึงทำได้ เออเพราะว่ามึงใช้หวีแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย อ่ะทีละนิดนึง คราวนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาทำยังไง
รู้แล้ว
รู้แล้วนะ
ค่ะ
จะรู้สึกว่าตื่นเต้นไหมจะรู้สึกว่าตื่นเต้นไหมตุ๊ก แต่ก่อนหน้านี้ตื่นเต้นไหมรู้สึกมันทำยังไงวะมันทำยังไงกันวะ
ตื่นเต้น แล้วอย่างนี้เราสเปรย์ล็อกไว้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ ก็ได้ได้หมด เราจะใช้สเปรย์ล็อกเราจะใช้เจลเราจะใช้ pomade หรือจะอะไรก็แล้วแต่อ่ะโอเค ไปที่ pomade ต่อ เวลาเวลาจะใช้ pomade ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ พยายาม warm มันก่อน นี่มืออย่างเดียว ก็สวยไหม
อืม
นิ้วมืออย่างเดียวนู่นมองในกระจกนู่น
ดูมีมิติมากขึ้น
เมื่อกี้เสียงไม่ค่อยชัดครับ
เห็นไหมเห็นไหม
อืมชัดแล้ว
ไม่ตัน
โอ้
ชัด
พอเมื่อกี้ที่ดังๆก็วอร์มผลิตภัณฑ์ไง
โอ้
อันนี้อันนี้คือมือเห็นไหมดูดูเสน่ห์ของมือ
เปิดวอร์มให้
เห็นไหม นี่นี่คือเสน่ห์ของมือเห็นไหมล่ะเออ
ไม่มันดูมีมิติขึ้นแล้วนะ อ๋อเป็นมาถ่ายนะ
หวีธรรม
เอาหวีเป๊ะ
หวีธรรมดา หวีตรงธรรมดา
เออ
เอาใหม่ เปลี่ยนทรงนี้
อืม
เออ ได้
เสยขึ้นได้ไหมเป๋ได้ไหมได้หมดไหม
อ๋อ
ได้หมด ได้หมดนะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้จะลองกลับไปใช้หวีตัวนั้นนะ หวีเรียบ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยถูกต้องไหมล่ะ
สิบเจ็ดคนดูสิบแปดคนดู
ลูกก็ทรงนี้กลับบ้าน จริง
เลี้ยงยาว
นี่เปิดได้
ทรงนี้แบบ
เลี้ยงไว้ยาว
เหมือนกันนะ
ยี่สิบคนดู
ทรงนี้แบบว่าลูกน้อย
มาค่อยๆฟัง
ไปตัดไหม
ฮะ
ไม่ชอบผมสั้น
ขึ้นอีกเนาะ
ต้องลอง
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกนั่งนะขึ้นอีก
มึงก็ไปยุ่งเขาทำไมล่ะ
โอ้
ก็หมดแล้ว เอากรรไกรดีกว่า
ใจ เป็นไง
แม่มันขึ้นได้
เอาไว้ยักษ์
ขึ้นดิ
ขี่กาย
มันขึ้นแล้วมันก็จะสวยไงอ่ะเรามาดูสิว่ามันจะสวยไหมถ้ามันจะขึ้น เห็นไหมเบียร์ อ่าเบียร์อยู่คนเดียวเพราะเบียร์อยู่ฝั่งนี้
โอ้ทำสีผมแล้วตัดอย่างนี้โคตรล้ำเลย เหมือนดาราหนังพวกเรื่อง Star Trek เลย
โอ้
ถ้าหูแหลมๆหน่อยนะ
ไม่ สตาร์เทคนั่น
เออ
ตัวยาวเลย
Star Trek เลยอ่ะโอ้ถ้าหูแหลมหน่อยนี่ใช่เลยอ่ะ
เนี่ย เท่
เทเลทับบี้เลย
กัปตันสป๊อก
เทเลทับบี้
อ่ะคราวนี้เราเปลี่ยนหวี ก็เนี่ยก็หวี ก็หวีอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่เราเห็นปะ เห็นยัง แล้วเวลาประเด็นคือเนี่ย ให้กลับให้ให้ตรงร่องเดิม
เส้นทับเส้น
เออ แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเซน
โซเชียลไง
เห็นนะ จบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอ่ะโอเคเอาเป็นตาเป็นตาสับปะรดจะเอาเป็นตาสับปะรด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ของเก่าออกก่อน
เคลียร์ของเก่าออกก่อนนะ ค่อยเอาของใหม่เข้าไป
แล้วก็นะ
ไอ้นี่เติมตลอด
ของเก่าอ่ะรู้จักเคลียร์บ้างนะ
พยายามหวีไปตรงร่องอ่ะ
หลังเนี่ย
เห็นไหมแค่นี้เนาะ สวยแล้ว
อันเนี้ยสวย
สวยแล้ว
ล็อกเลยจาน
จบ ไม่มีอะไรมากมาย สรุปได้อะไรบ้างเนี่ยไลน์นี้อัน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 นี้เห็นชัดๆเจนในเรื่องของ
หวี
การหวี มีอะไรอีก
โอเค มาไม่ทันครับ
ทรงนี้เรียกว่าทรงอะไร
ส่งครบเลยไหมอาจารย์
ตรง
เป็นไฮ
ทรงคอป
ไฮเฟด
ไฮเฟด
ก็ ก็มี
ส่ง
เรียกคอปก็ได้ไอ้ตรงนี้ก็คือการเฟดธรรมดาปกติมันก็คือฐานของทรงฐานของรองทรงทั้งหมด
ไฮ
ไม่ได้มีอะไรเลย โอเคไปแล้วขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
แต่กว่าจะได้อะไร